สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ปักษ์หลังของเดือนมกราคมนะคะปีหกแปดนะคะ มาถึงคิวของชาวมิถุนกันแล้วนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งพื้นที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ ดวงสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนมีประเด็นความรักในปัจจุบันนะคะ ถ้าโสดหรือว่ารอรักเก่าเนี่ยมีสถานะโสดแล้วก็รอรักเก่าทำนายให้แล้วนะคะ ดูใน playlist ได้เลยนะคะ ไพ่กองแรกคือตัวตนคุณนะคะ กองที่สอง ตัวตนคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ โหท้ายสำรับขึ้นเป็น lover เลย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือว่าช่วงเวลา romance ติกนะคะ ของคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูค่ะ ไพ่คุณใบแรก เป็นไพ่ Ace of Cups แต่ว่าขึ้นกลับหัวนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะมีสภาพจิตใจที่ sensitive หรือว่าอ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะ จริงๆเนี่ย พลังงานท้ายสำรับมาดีแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ถ้าคู่ไหนที่เคยมีปัญหาเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจแล้วได้ไปต่อแน่นอน เพียงแต่ว่าคุณก็อย่าขี้น้อยใจหรือว่าคิดมากเกินไปละกันนะคะ อย่าหวั่นไหวเนาะใบต่อมาเป็นสี่ถ้วยที่กลับหัวนะคะ บางคนกำลังงอนคนรักอยู่ไม่ว่าจะเป็นไพ่ถ้วยหรือว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยขึ้นกลับหัว เมย์มองว่าคุณอาจจะน้อยอกน้อยใจบางอย่างค่ะ เป็นเรื่องในอดีตนะคะ อาจจะไม่ใช่การทะเลาะกันในช่วงเวลานี้ แต่คุณอยากให้เขามาง้อนะคะ แล้วก็บางคู่เนี่ยถึงเขามาง้อแล้วคุณก็เหมือนกับงอนต่อ แล้วก็เหมือนกับกำลังต่อรองอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเป็นคนรักก็อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะที่จะเอาใจคุณมิถุนนะคะ ใบต่อมาเป็นเดวิลกลับหัวนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามที่เคยมีในชีวิตคุณหรือว่าชีวิตรักเนี่ยมันจะหมดไปเร็วๆนี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเคยเข้าใจอะไรกันผิดนะ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เข้าใจผิดเนี่ย เหตุการณ์นั้นก็จะผ่านพ้นไปนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น High Priestess ที่กลับหัวนะคะ ก็จะมีการลดความตึงเครียด ลดการจ้องจับผิดกัน แล้วก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ มาดูไพ่เขานะคะโหสองถ้วย เนี่ยค่ะ พลังงานชัดนะว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่รอมชอมกับเรา แล้วก็พยายามที่จะง้อนะคะ ขอคืนดี หรือว่าทำในสิ่งที่เราต้องการนะคะ คิงถือดาบค่ะ เขามีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยว แล้วก็ตัดสินใจแบบชัดเจนแล้ว ยังไงก็ไปต่อนะคะ คิงถือกระทานะคะ นอกจากเขาจะดูแลคุณมี passion ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย เรื่องของการงานเนี่ย เขาก็มีความโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เขาจะทำหน้าที่ได้ดีทั้งในเรื่องของเรื่องส่วนตัวการงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่เราก็ตามต้องระวังพลังงาน Tower ด้วย เพราะว่าคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะตามใจคุณหรือว่าง้อคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิน limit เขาบางทีก็อาจจะทำให้เขาโมโห แล้วก็ถึงจุดแตกหักได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะงอนก็งอนแต่พองามนะคะ มาดูที่บทสรุปนะ Judgment กลับหัวนะคะ มีบางอย่างที่คุณอาจจะรอคอยให้คนรักทำให้นะคะ หรือว่ายังรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอนะคะ หรือว่ายังไม่ได้รับความยุติธรรมบางอย่างเนี่ย ก็อยากให้คุณให้เวลาก่อน อย่าใจร้อนนะคะ เด็กถือกระทานะคะ อย่าเอาแต่ใจดื้อดึงจนเกินไปนะ อย่างที่เมย์เตือนไว้เลยว่า งอนแต่พองามดีกว่านะคะ ไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นความแตกแยก หรือว่ามีปัญหากันโดยใช้เหตุนะคะ The Star นะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาอะไรเนี่ย มันจะค่อยๆฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ The Sun ก็ขึ้นมา ทั้ง The Star และ The Sun ที่กลับหัวมันบ่งบอกว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาแทนที่พลังงานด้านลบหรือว่าปัญหาอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ไพ่ Oracle นะ Unrequited Love นะคะ It is safe for you to love แล้วก็มี Deception ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันน่าจะมีปัญหาแหละนะคะ บางคู่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่มีการปิดบังอะไรกันบางอย่างนะคะ การงอนกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ช่วงเวลาในอดีตต่อมาถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัว red flag แล้วก็ unrequited love เนี่ยมันจะถูกแก้ไขได้ภายในปักนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยรู้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปต่อได้นะคะ ถ้าคุณใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไป ใช้อารมณ์นะคะ หรือว่าดื้อดึงมากจนเกินไปอ่ะ มันก็อาจจะออกอีกทางหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้แบบอยู่ในเลเวลของพลังงานด้านบวกนะคะ ก็พยายามดึงตัวเองให้อยู่ในพลังงานด้านบวกดีกว่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยนะคะ นี่ค่ะไพ่ Success ขึ้น ไพ่ Unlikely แล้วก็ Wait นะคะ บางอย่างมันก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกันนะคะ ก็ต้องใจเย็นนะคะ ให้โอกาสก่อน แล้วก็ระวังเรื่องเข้าใจผิดด้วย บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย บางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ ให้โอกาสคนรักด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็ Success ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จการได้ลงเอยกันนะคะ ก็รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะ อะไรที่เป็นคำแนะนำก็ลองเก็บไปใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ message นะคะ จากคนรักที่ฝากถึงคุณในเดือนนี้ปักษ์หลังนะคะ มาแล้ว I wish things could be different นะคะ เนี่ย ถ้าคุณกับเขาเคยมีปัญหาอะไรกัน แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดต่อคุณอะหรือว่าไม่สามารถทำอะไรที่คุณต้องการได้เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะขอโทษนะคะ แล้วก็อยากจะให้สิ่งต่างๆที่มันเคยผิดพลาดไปแล้ว หรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นด้านลบเนี่ย มันไม่เกิดขึ้น ถ้าเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็ไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่ดี หรือว่าสิ่งที่กระทบกระเทือนใจคุณนะคะ มันไม่ต้องเกิดแบบนั้นนะคะ นี่ก็เป็นความในใจของเขานะ คือจริงๆอะที่เขาพูดแบบนี้ก็แปลว่าเขารักคุณและเห็นคุณค่าในตัวคุณมากนั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะน้อมรับคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์ และถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ